ความหนาวอันรุนแรงในภาคเหนือของจีนผู้คนใช้ชีวิตเหนือน้ำแข็งเรื่องราวของพวกเขาท้ามกลางอุณหภูมิลบ30องศาแล้วดูการจับปลาที่ทำได้เพียงแค่40วันในทุกปีวันแรกที่พวกเขาจะได้เอาแหขึ้นมาจากทะเลสาบขนาดใหญ่สถานที่จับปลาที่ทุกคนต่างตื่นเต้นเทศกาลจับปลาอันแสนคึกคัก กำลังจะเริ่มณบัดนี้หมู่บ้านหนึ่งในจี้หลินชายคนหนึ่งเริ่มต้นวันใหม่ท่ามกลางเช้ามืดอันเงียบสง,งัดเขากำลังยืนรอใครอยู่ในซอยเล็กๆที่ไม่มีแม้แต่ไฟสักดวงเดียวเวลาผ่านไปสักพักผู้คนก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นมารอรถไปทะเลสาบะนะตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ผู้คนที่ตื่นมากันแต่เชา้าคือชาวประมงของหมู่บ้านครับตอนนี้อากาศลบ24หนาวมากเลยโอ้ยตอนนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วรถมาแล้วล่ะครับนั่นดูเหมือนรถบัสที่จะพาไปยังบ่อตกปลาได้มาถึงแล้วครับเดี๋ยวโกวันนะครับรถบัสไปอยู่ไหนกันสิ่งที่เดินฝ่าท่ามกลางความมืดนี้ก็คือรถมาครับคุณผู้ชมครับ พวกเขาต้องไปจับปลาเหนือทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งทำให้การใช้รถยนต์บนน้ำแข็งนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายการใช้รถม้าจึงปลอดภัยที่สุดทีมงานเองก็รีบขึ้นรถมา้าด้วยความเร่งรีบครับสวัสดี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 ครับขึ้นมาเลยครับข,ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยรีบขึ้นมาเลยครับตอนนี้ก็เหลือแค่ขอให้เดินทางอย่างราบรื่นนะครับ ผมจับภาพไม่ได้เลยครับเห็นแต่หัวม้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมต้องวิ่งไปหนึ่งชั่วโมงค่ะใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับขอโทษน้อยละกันนะและที่ที่เรามาถึงหลังนั่งรถม้าจนตัวสั่นตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือสถานที่ตกปลาของชาวประมงที่อยู่กลางทะเลสาบชาการครับทะเลสาบนี้มีขนาดสองในสามของพื้นที่ในโซ่ มันถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและไม่มีต้นไม้ขึ้นสักนิดครับยิ่งเข้าใกล้ศูนย์กลางความหนาวก็ยิ่งคื้คลานเข้ามาความหนาวอันรุนแรงนั้นย่อมส่งผลต่อการหาปลาของพวกเขาครับอุปรกรณ์ของชาวประมงเต็มไปด้วยน้ำแข็งและว,วันนี้ก็เป็นอีกวันที่พวกเขาต้องเริ่มงานด้วยการละลายน้ำแข็งนั้นเมื่ออุปรกรณ์พร้อมแล้วก็เริ่มย้ายแหกันได้เลยครับ สิ่งที่กองเป็นพเนินนี้ก็คือแหเพียงอันเดียวเท่านั้นมันยาวประมาณ2กิโลเอาวรีบมาช่วยกันจับเร็ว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 รมาจับหน่อยดนึงหน่อยดนึงแหนี้ยาวถึง2กิโลเมตรและหนักกว่า10บตันจึงต้องใช้ชาวประมงนับ10ในการเคลื่อนย้ายครับเราต้องยกแหกัน2ชั่วโมงแล้วก็จัดการกับมันอีก2ชั่วโมงด้วยกันนะครับนานขนาดนั้นเลยหรอคะนี่เร็วแล้วครับ บางทีต้องใช้เวลากว่า10ชั่วโมงเลยนะระหว่างนั้นชาวประมงก็กำลังขุดเจาะน้ำแข็งเป็นช่องขนาดใหญ่เขาใส่บางอย่างลงน้ำก่อนแห αι. นั่นก็คือไม้ยาว6เมตรครับเรียบร้อยแล้วล่ะเมื่อคลื่นไม้ที่คอยย้ายแหไปอีกฝั่งแล้วก็เอาขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นการวางแหใต้ทะเลสาบไปโดยปริยายครับด้วยเหตุนี้จึงจะต้องเจาะน้ำแข็ง และจับทิศทางของไม้ค้ำเอาไว้ไม่ให้คลาดเคลื่อนความหนาวเหน็บยังคงดำเนินต่อไปพื้นผิวน้ำแข็งลึกนี้เป็นตัวบ่งบอกอากาศได้เป็นอย่างดีน้ำแข็งมันหนาเท่าไรล่ะครับน้ำแข็งนี่หนาสักเท่าไหร่คะเจ็ดสิบเซนนะ่ะพวกเขาต่างใช้พละกกำลังทั้งหมดที่มีเจาะน้ำแข็งลงไปแล้วก็เจาะอีกต้องเจาะไม่ต่อกว่าสิบครั้งมันจึงจะทะลุอย่างที่เห็นครับ เพียงแค่จอดน้ำแข็งสึกช่องก็เล่นเอาหมดแรงเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมงานนี้เป็นงานที่เปลืองแรงมากเลยครับเรียกได้ว,ว่านี่เป็นงานที่เหนื่อยและหินที่สุดเลยในบรรดาการออกมาจับปลาเลยทีเดียวครับชาวประมง1ทีมมี40คนจะได้รู้กว่า400รูตามด้วยคิวของเจ้าม้าครับพวกเขาใช้ม้าทั้งหมดประมาณ15ตัวงานลาดแหลงไปใต้ทะเลสาบและลากขึ้นมาคืองานของมัน อุปกอตอนนี้จะพันหัวก,กำลังกับหมาเริ่มจากสอดไม้ลงไปในช่องแรกแล้วก็นําออกมาจากช่องฝั่งตรงข้ามและเมื่อมมวนเชือกเข้ากับไม้นั้นก็จะเป็นการแผ่แหที่ใต้ทะเลสาไปโดยอัตโนมัติเแต่การล,ลากแหที่หนักสิบตันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับขั้นตอนนี้มาคือ สิ่งจําเป็นที่จําเป็นต้องมีนะครับมาจะต้องทนกับบาดแผลที่ถูกมัดด้วยเชือกบนผิวและทํางานท่ามกลางอากาศหนาวกว่าครึ่งค่นวันแบบนี้ใช้เครื่องจักรไม่ดีกว่าหรอคะคือหากใช้เครื่องจักรก็จะทําให้ทะเลสาบมีโอกาสเกิดมลภาวะได้นะครับถ้าเกิดมลภาวะแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจับปลาที่นี่ได้อีกต่อไปแล้วครับ นั่นก็คือสาเหตุที่พวกเรายังคงทำตามในวิธีแบบดั้งเดิมยึดแบบนี้อยู่เสมอล่ะครับนี่คือค,อความหงแหนในทะเลสาบของชาวประมงเมื่อแหถูกวางเรียบร้อยแล้วก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นอยู่ไกลๆครับหน้าตามันเหมือนกับกระท่อมหลังเล็กๆไม่มีผิดและทันทีที่มาถึงครับชาวประมงก็กรูกันเข้าไปงั้นเราขอเสียมารยาทสักหน่อยหนึ่งนะครับ ขอดูนิดหนึ่งครับนี่ก็คือกระท่อมที่พักเคลื่อนที่ของเราชาวประมงนั่นเองเขาคือคนที่อยู่ที่นี่ค่ะฮะเขาอยู่นี่ค่ะอาศัยอยู่ที่นี่แหรอครับใช่ค่ะผมอยู่ที่นี่และผมก็ทํางานเฝ้าแหในตอนค่านะครับเขามีหน้าที่เฝ้ายามตอนกลางคืนและทําให้ชาวประมงที่เหนื่อยล้าอบอุ่นขึ้นครับให้ตายสิ ทำไมถึงได้หนาวอย่างนี้ล่ะเนี่ย <laughs> ที่แห่งนี้เปรียบเสมือนโอเอซิสกลางทะเลสาบขนาดเจ็ดตารางเมตรไม่ว่าจะเป็นการทำร่างกายให้อบอุ่นหรือการทำให้ท้องอิ่มต่างก็ต้องทำในที่แห่งนี้ครับว่าจะได้กินอาหารมื้อแรกของวันก็ปลาเข้าไป11โมงแล้วล่ะครับหิวจะแย่แล้วแม้ะมีั่วร้อนๆจะช่วยพวกเขาได้มาก แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดก็คืออาหารที่บ้านครับอยากกินซุปนะครับถ้าได้กินซุปเนี่ยวเวร้อนก็คงเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับอยากกินมากเลยครับตอนนี้นะครับแล้วเมื่อชาวประมงทํางานช่วงเช้าเสร็จแล้วลูกค้ามากมายจากหมู่บ้านใกล้ๆทะเลสาบต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามา มาทำอะไรกันล่ะครับมาทำอะไรคะอ๋อมาดูปลาครับอะไรนะคะมาดูปลาที่ทะเลสาบนะครับค่ะเขาว่ากินปลาที่ทะเลสาบนี้จะทำให้โชคดีนะครับแล้วผู้คนก็มารวมตัวกันที่นี่กว่าสามหมื่นคนมาจากไหนแล้วคะมองโกรครับมังโกมองโกไหนครับอ๋อเราเดินทางมาที่นี่ใช้เวลา10บกว่าชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เรานั่งรถไฟกันมาสิบชั่วโมงค่ะแล้วก็เช่ารถเขาขับมาอีกสองชั่วโมงค่ะผมเดินทางมาจากมณฑลเจ้ยเจียงครับถ้านั่งรถไฟจะใช้เวลาถึงสิบแปดชั่วโมงเลยครับไม่ว่าจะมาจากไหนแต่พวกเขาก็มีอุปสรรคที่ต้องผ่านไปให้ได้นั่นคือความหนาวจากทะเลสาบชาการมันหนาวมากครับใครๆก็รู้ครับมาพวกเขาเตรียมท้าความหนาวเต็มที่แต่ว่า ไม่ต้องโชว์ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับนี่ครับหนึ่งชั้น2ชั้นสามชั้น4ี่ชั้นห้าชั้นหชั้นสวรรค์ช<อ>ั้อครับส่วนเด็กๆก,ก็ตั้งหน้าตั้งตาขุดน้ําแข็งอยู่ครับพวกแกบอกว่าจะตกปลาค่ะถ้าทางแบบนี้โตไปต้องได้เป็นชาวประมงแน่นอนว่าแต่ว่าเจ้าหนูต้องขุดตั้ง400รูเชียวนะจะไหวเหรอเห็นอะไรบ้างคะไม่เห็นเลยฮะ ว่าแต่ว่าเจ้าหนูต้องขุดตั้ง400รอยรูเชียวนะจะไหวเหลอเห็นอะไรบ้างคะไม่เห็นเลยฮะเห็นในน้ำแข็งฮะเห็นแต่น้ำแข็งทำใดนั้นรถทั้งหลายก็เคลื่อนตัวออกไปราวกับนัดกันไว้พวกเขาออกไปอย่างกระทันหันทำให้ทีมงานต่างงงไม่น้อยเลยครับนเรากำลังจะไปไหนอะครับจะไปไหนกันล่ะครับ ไไะจะไปไหนแล้วคะอะไรนะไปไหนคะทางโน้นทางโน้นทําไมคะเขาจับปลาอยู่ไง<อ>ดูท่าจะได้เวลาเอาแหที่วางไว้เมื่อเช้ามืดขึ้นมาแล้วครับการยกแหบนเทะเลสาบที่ชมได้วันละครั้งผู้คนทั้งหลายเริ่มแห่กันไปด้วยไม่อยากพลาดชดสําคัญไม่มีไฟจราจรไม่มีช่องแบ่งเลนรถอยากไปทางไหนก็ไปรถจนทั้งหลายต่างวิ่งไปมากันอย่างเป็นอิสระครับ โใจหมดเลยมากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ใครจะเอาแหขึ้นแล้วแต่ปลาเยอะแน่หวามหวังเต็มปีมครับเจ้าม้าเองก็กำลังออกแรงเต็มที่ตอนนี้ใกล้ได้เห็นผลลัพธ์แล้วครับไปแล้วใกล้แล้วไปเลยไปแลวไปไปไปเร็วเข้าเร็วไปเร็วอกนิดเดียวอีกคือใจเดียวเท่านั้นครับทะเลสาบแห่งนี้จับปลาได้ ในฤดูร้อนและฤดูหนาวเพียงแค่40วันและวันนี้คือวันยกแหขึ้นมาวันแรกครับทําให้วันนี้ผู้คนต่างแหกันมาที่นี่เพื่อดูสิ่งนี้กันตอนนี้คนจะขึ้นมาได้แล้วนี่นาะแต่ทว่ายังไม่มีปลาขึ้นมาผิดกับที่ทุกคนรอคอยครับท,ทันทีที่เห็นแหอันว่างเปลา่าหน้าตาของชาวประมงก็ทอสีแล้วทันใดนั้นเฮ้ยเอาขึ้นมาเร็ว

เมื่อเราได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วสมกับที่ตั้งตารอคอยซะจริงๆเ,เมื่อเวลาอารทธึกใจได้ผ่านไปก็ถึงเวลามาใช้แรงกันหน่อยครับเลือกเลยครับเลือกเลยปลาส,สดจากทะเลสาบชาการมาแล้วไปเลือกก่อนแย่งก่อนก็ได้ก่อน ทุกคนต่างลืมความหนาวไปสนิทเลยครับันไ้ตนนทุกคนตา่างแทกซัอไปพี่่ถือคว้าเอาปลาตัออวอ้วนมาครอบคอ,พอทำเอาเสื่อมมอมแมมกันไปเป็นว่าเล่นเลยครับคุณผู้ชมครับเราท้าเป็นไงครับไม่เป็นไรเหรอคะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราไม่สนเสื้อผ้าหรอกปลาที่เนี่ยคือปลาที่ให้โชคนะคะ ปลาให้โชคครับใช่แล้วล่ะค่ะชาวจีนต่างเชื่อว่าหากได้กินปลาจากที่นี่ก็จะมีแต่โชคดีครับและเพื่อให้ได้ปลามาคลองก็จะเกิดเป็นศึกแย่งปลาอันดุเดือดในทุกปีไม่เว้นแม้แต่ในปีนี้ด้วยครับอะไรโลกโอ้ยถูกแย<อ>่งไ,ไปแล้วปลาที่นีฝกติจะยาวไม่ต่ำกว่า1เมตรแม่เต็มไม้เต็มมือดีจริงๆโอ้ยหนักมากถือไม่ไหวเลยใครจำใครกันแน่เนี่้ ปลาสดมากเลยครับแล้วก็อร่อยมากด้วยครับเหตุผลหนึ่งที่ทําให้ปลาที่นี่มีชื่อเสียงนั่นก็คือความสดใหม่ครับความหนาวอันเย็นจะเยือกทาให้กลายเป็นตู้แช่แข็งปลาไปโดยอัตโนมัติและนี่ก็คือเจ้าปลาที่เพิ่งดิ้นมื่อสัรู่นี้เพียงพิบตาเดียวมันก็แข็งทื่ออย่างที่เห็นนี้ครับพอปลาขึ้นมาบนบกเจออากาศหนาวก็แข็งแบบนี้แหละครับ ทว่ายังมีคนอีกกลุ่มที่ยืนมองในขณะที่คนอื่นแย่งปลากันอยู่ครับชาวทีรีบกันทำไมอ้าคุณไม่รีบหรอกคะรอสักหน่อยเดี๋ยวก็มีปลาดีๆให้เราเองละครับอ๋อนี่ก็คือหลักการอีกอย่างครับผู้คนกำลังเลือกปลาอย่างตั้งอกตั้งใจและมีชาวประมงกำลังยืนเฝ้าสังเกตการอยู่ไกลๆนั่นครับยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้หรอคะดูปลาครับปลาแพงขนาดไหน ถึงต้องจับตาดูขนาดนี้กันล่ะเนี่ยปลาที่เทะเลสาบนี้ค่อนข้างมีราคาแพงมากครับถ้าหากว่ามีคนขโมยปลาไปแล้วเกิดถูกจับได้ก็จะมีโทษฐานลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับเข้าคุกนั่นหมายความว่าปลาจากทะเลสาบนี้ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับคนขโมยอาจถูกจับเข้าคุกนั่นยิ่งทาให้เราอยากรู้ราคาของมันราคาของปลาขึ้นอยู่กับประเภทและน้ําหนักของมันครับ ตัวนี้ใหญ่ซะด้วยซิเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับตัวใหญ่ตกกิโลละร้อยนะครับร้อยหยวนเลยเหรอคะครับปลาที่นี่มีอยู่ประมาณ30ประเภทครับที่แพงที่สุดอยู่ที่กิโลกรัมละ100หยวนหรือตกอยู่ประมาณ20,000วบอนราคาเท่ากับเนื้อบัวดีๆเลยทีเดียวครับเรียบร้อยนะครับเออได้เท่าไหร่คะสองหมครับสองหมื่นหยวนครับปลาที่นี่มันไม่ถูกเลยนะครับ แต่มันเป็นปลาที่จะต้องกินให้ได้ในวันขึ้นปีใหม่ก็เลยต้องมาซื้อมันทุกครั้งแหละครับหากกินปลาที่นี่ในปีใหม่ก็จะทําให้ทุกอย่างราบรื่นครับจึงทําให้มันเป็นที่นิยมมากวันนี้ได้ปลากว่า6กตันด้วยกันน,นี่นงละครับหรือว่าเด่น้อยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าคนอีกกลุ่มที่ต่างเล็งปลาตัวใหญ่เอาไว้ก่อนหน้านี้นั้นจะได้ปลาที่ถูกใจกันหรือ,อยังนะแต่ดูสีหน้าแล้ว ไม่ค่อยสู้ดีกันเท่าไหร่เลยครับคุณผู้ชมครับเสียดายมากเลยล่ะครับคิดว่าจะมีปลาดีๆรุ่งนี้ผมแยกแต่แรกดีกว่าครับแต่ยังเร็วเกินไปกับการผิดหวังพวกเขายังมีโอกาสคว้าปลาที่ดีที่สุดไปได้ครับปลาที่ดีที่สุดมันเต้นมากเลยครับและนี่คือปลาที่ได้รับเลือกครับโอโ้โ,อโหผู้คนโโที่มีชื่อว่าการสัผปสปลาจะทำให้โชคดี ขาจับเขาจับมันจากทุกที่เื่อรับพลังต้องถ่ายรูปแล้วหรอครับต้องถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายทำไมคะก็ถ่ายปลาไงถ่ายทำไมหรอคะมันคือสุดยอดไงครับสุดยอดปลาเลยครับเนี่ยนี่ดังไม่แพ้นักร้องกังนำสไตล์เลยนะครับเนี่ยเอาละครับได้เวลามากำหนดค่าตัวของมันกันแล้วกลับประมูลปลาที่แข็งแรงที่สุดจะทะเลสาบชาการเริ่มที่หมื่นหยวนเริ่มได้ เอาเลยทันทีที่เริ่มตั้งราคาผู้คนก็ต่างเสนอราคากันอย่างเต็มที่ครับสามแสนหนึ่งครับสามแสนหนึ่งแล้วสามแสนสองสามแสนสองสู้เฉยอยู่ที่สามแสนสองมีอีกไหมมีใครอยากเสนอราคาสูงกว่านี้อีกไหมครับทางนักรานนู่นเท่ารไรเทาไรห้าพันแปดร้อยแล้วการประมูลราคาที่สูงเรี่ยวถึงฟ้าก็จบที่ห้าพันแปดร้อยล้านหยวนทุกคนต่างพากันอิจฉาเธอ ขอเชิญนางเอกผู้โชคดีขึ้นท่านได้โชว์ตัวกันได้เลยครับโอความรู้สึกที่ได้พบปลาที่ดีที่สุในทรศัพท์แห่นี้จะเป็นยังไงราคาประมูลปลาของที่นี่จะสูงขึ้นทุกปีรวมถึงในปีนี้ก็เช่นกันครับฮรู้สึกดีมากๆเลยละค่ะ เงินทุกหยวนที่เอามาใช้ในการประมูลนี้ฉันคิดว่าเป็นการใช้เงินในทางที่ดีและไม่เสียดายเลยเพราะว่าคิดว่ามันคือการบริจาคแล้วชาวประมงก็จับปลาครั้งแรกได้อย่างราบรื่นกลับบ้านนเถอแม้จะเหนื่อยไม่น้อยแต่ก็กลับบ้านกันด้วยความอิ่มเอมใจเวลานี้พวกเขาลืมความเหน็ดเหนื่อยในตอนเช้าและกำลังดื่มด่ำไปกับทิวทัศน์อันสวยงามของทะเลสาบแห่งนี้ ในที่สุดคุณโจ้งอีห่าวก็กลับมายังบ้านอันแสนอบอุ่นคุณตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างอะหนักเท่าไหร่อ่ะ3กิโลกรัมก็ไม่เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อถึงบ้านคุณโจ้งก็จัดการปลาโดยทันทีตัวเท่านี้ต่อให้กินทั้งครอบครัวก็คงจะกินกันไม่หมดแนแ่ครับปกติแล้วมันแพงมากพอเด็กปลาในหน้าหนาวเราก็เลยเอามากิน แม้จะจับปลาแบบนี้ได้ทุกวันแต่ปลาจากทะเลสาบชาการมีค่ามากและกินไม่ได้ไบ่อยๆครับปลาที่เขาจับได้หลังจากฝ่าความหนาวทุกคนกินอย่างอร่อยความเหนื่อยล้าก็หายไปและคุ้มกับแรงที่เสียไปด้วยกินเยอะๆนะครับเป็นไงบ<ม>้างะนะเป็นไงอร่อยอร่อยไหมอร่อยมากินเลยครับกินเลยกินเเอาเลยครับรสชาติดีกว่าทุกปีที่แล้วอีกนะเนี่ยนะหวานมันหวานอย่างเลยเนื้อมันอ่ะอือใช่ชิมดูครับ มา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 <ๆ>ทีมงานอเองอก็ได้ชิมปลาเลิศดรสกับเขาด้วยครับอืมไม่มีกลิ่นคาวเลยละครับยังมีอีกไหมฮะแล้วเนื้ออวบแล้วก็เด้งด้วยมาเรียบกินกันแล้วข้ามา,มาอร่อยมากเลยครับปลานำโชคจากทะเลสาบผู้คนเหล่านี้ต่างชื่นชอบมันและการจับปลาก็จะยังคงดำเนินต่อไปทะเลสาบชาการแห่งนี้ก็คือที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวประมงในหมู่บ้านนี้นะครับ เราก็จะยังคงจับปลาที่นี่ด้วยวิธีดั้งเดิมไปเรื่อย